เกมต่อไปที่ข้อยจะเล่นจ้ะทุกคน เป็นเกมนี่เนาะ มาลุ้นนำกันทุกคน ข้อยใส่เงินไปแล้ว 60 เหรียญเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิมาเบต 1 เหรียญ 20 เนาะทุกคน มาลุ้นกันว่าเฮาสิหมานบ่ ฟรีเกม นี่จ้ะทุกคน เกมที่เราจะเล่น คือเงียบแท้ ฟรีเกม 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 ข้อยได้ฟรีเกมจ้ะทุกคน เบิ่งเกมเขาเจ้า เป็นตาลุ้นบ่ทุกคน เสียงเกมแบบว่าอึกทึกครึกโครมมาก Come on. เอ้า คือเป็นเงียบๆ ล่ะ Come on.
It's alive! It's alive! It's alive!
มาแล้วโบนัสแรกของเราทุกคน Come on.
It's alive! It's alive!
นี่จ้าทุกคน เฮาเหลืออีกหนึ่งสปินเนาะ เย้ทุกคน เย้ 41 เหรียญ โอเค โบนัสเราก็คือ 67 เหรียญจ้ะทุกคน โอ้ ข้อยได้มาอีกแล้วอัน 60 เหรียญจ้ะทุกคน โบนัสรอบนี้ มาอีกแล้ว เบิ่งสามีข้อยนั่งให้กำลังใจ ทุกคน ข้อยใส่ไป 60 เหรียญ ข้อยได้กำไรมาอีก 60 เหรียญจ้ะทุกคนจ๋า ตอนนี้ข้อยได้กำไร 120 เหรียญแล้วจ้า หมานบ่ทุกคน โชคๆ หมานๆ เด้อ สนุกสนานเนาะ ว่ากันไปจ้า โอ้ กำไรจ้า
Raffle tickets and a t-shirt. For more information,
มาแลกเงินอีกแล้วทุกคนจ๋า กำไรเหนาะๆ จ้า โชคๆ หมานคักจ้าทุกคนมื้อนี้ โชคหมานมาก
You made $120 today, huh?
ฮะ
You made 120 today, huh?
Yep, 120.
That's all.
That's money come out already.
Gas
กำไร <laughs> กำไร 120 เหรียญจ้ะทุกคน
The guy behind us.